เย้ ฟิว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 ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ PJ Fairy แสนสนคนสวยเจ้าประจำคนเดิมอีกแล้วนะคะ กับ Audition Month Day ค่ะ เจอกันทุกเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็อากาศนะคะแบบอึมครึมมาก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาวนะคะแฟรี่นี่แบบว่าปรับอุณหภูมิร่างกายไม่ทันกันเลยทีเดียวอ่ะเจอแฟรี่เมื่อไหร่นะคะ ก็ แบบ ต้องเป็นอันว่าเราก็จะมีการอัปเดตนะคะ ข่าวสารโปรโมชั่นพูดผิดกิจกรรมต่างๆของทางเกม Audition World อ้าวมีสัตว์ประหลาดอ่ะสวัสดีค่ะคุณนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ นางแบบว่ามันเดินแบบผ่านอยากออกกล้องอะไรประมาณนี้นะคะค่ะเรามาเข้าสู่รายละเอียดของเรากันเลยดีกว่านะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ข่าวค่ะไม่มีอะไรมากจะสิ้นเดือนแล้วใช่ปะจะสิ้นเดือนเมษายนนี้แล้วนะคะ อย่าลืมโปรโมชั่นของเดือนนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปสะสมนะคะ ไปครอบครองสำหรับ rare นะคะ ก็อย่าลืมไปทำการเติมลุ้นรับไอเทม rare กัน เรามาเริ่มจากข่าวแรกกันเลย เหนื่อยค่ะหายใจไม่ทัน <laughs> ค่ะข่าวแรกของเรานะคะกับโปรโมชั่นนะคะ เติมนิดเดียวกับเปรี้ยวทั้ง week ไงล่ะ แค่ชื่อโปรโมชั่นก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมเพียงทำการเติมได้บัตรเงินสดวันทุกคน100 บาทนะคะ ก็ได้1สิทธิ์ในการลุ้นรับกดสุ่มไอเทม อันนี้ก็ไอเทมแบบมีทั้ง 4 แบบด้วยกัน ถ้ายังไงตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมทางหน้า WEBSITE ได้นะคะ แล้วก็ข่าวจะหมดวันที่ 30 เมษายนนี้แล้วอ่ะเรามาเข้าสู่ข่าวที่ 2 ของเราค่ะ ข่าวที่ 2 ของเรานะคะ เป็น โปรโมชั่นแบบว่ามาแบบอลังการมากเลยค่ะแบบว่าปีกดาวแดงนะคะจัดปีกดาวแดงของเราค่ะ เพียงทำการเติมด้วยบัตร A-Cash Pass มูลค่า 1,500 บาทนะคะ ก็ได้ 1 สิทธิ์ในการลุ้นรับไอเทมปีกดาวแดงของเราที่โคตรจะ rare เลยค่ะ ระยะเวลา 90 วันหรือถาวรอ่ะบางคนอาจจะได้ถาวรแบบไปครอบครองแล้วแบบโอ๊ยตีพุงรอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไอเทม rare ตัวนี้ไปสะสมก็อย่าลืมนะคะทำการเติมโปรโมชั่นนี้ได้ค่ะ จะหมดวันที่ 30 เมษายนนี้แล้วค่ะ เรามาเข้าสู่โปรโมชั่นที่ 3 ของเรา โอ้โห โปรโมชั่นสัปดาห์นี้เยอะเหลือเกินค่ะ ที่เราจะมาส่งท้ายเดือนนี้กันเนาะที่ 3 ของเราก็จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ เติมปั๊บรับหมีใจดีแจกยกแฟม โอ้โห โปรโมชั่นนี้ได้ 2 ต่อค่ะ น้องๆคะเพียงทำการเติมเงินด้วยบัตร One to Call 1,000 บาทนะคะ หรือว่าจะเติมเข้ากระเป๋าแล้วก็หักทีละ 50,000 ตรงนี้ก็จะได้รับเหมือนกัน 3,000 นะคะ ครบ 3,000 จะได้หมีแดงที่ถือถาวรไปครองกันเลย ต่อที่ 2 ของเราสำหรับหัวแฟมนะคะ มาทำกิจกรรมนี้โปรโมชั่นนี้นะคะ แล้วทำการยืนยันสิทธิ์ของตัวเองนะคะ น้องๆในแฟมก็จะได้ระยะเวลา 30 วันกันไปครอง ตรวจสอบรายละเอียดทางหน้า WEBSITE เพิ่มเติมด้วยนะรู้เปล่ารู้เปล่าโปรโมชั่นนี้ก็จะหมดวันที่ 30 เมษายนนี้แล้วนะ เอ้า อะไรของเธอเนี่ย เดินบ่อยเหลือเกิน <laughs> เรามาเข้าสู่
ทำชาหกด้วยอ่ะ
ชนค่ะ เรามาเข้าสู่โปรโมชั่นที่ 3 ของเรานะคะโปรโมชั่นที่ 3 ของเราก็จะเป็น ช็อปเดือนนี้รับฟรีสาวน้อยคิตตี้ เห็นไหมชื่อโปรโมชั่นก็เปรี้ยวปี๊ดแล้วใช่ปะโปรโมชั่นนี้นะคะเป็นการใช้เงินภายในเกมค่ะ มูลค่า 80,000 cash ขึ้นไปจะได้รับสัตว์เลี้ยงคิตตี้ถาวรกันไปครองนะคะ เดี๋ยวทางทีมงานจะทำการตรวจสอบแล้วก็ add item ภายหลังค่ะ ทั้ง 4 โปรโมชั่นนี้นะคะ น้องๆสามารถ ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม
นี่เข้มอยู่เชียว
ทางหน้า audition.paypark.com คือนางมากินอ่อยอ่ะมากินเยอะน้ำลายอะอะไรของเธอ
คือช่วงนี้วันจันทร์ไงคือไม่อยากจะถอดแว่นคือแบบตาเบลอมากเลย
ใช่ไหม นางไปขายลอตเตอรี่มาค่ะที่หน้าแบบว่ารัฐสภา
วันจันทร์อะไรอย่างเงี้
ใช่ไหม
ย นะหมดโปรโมชั่นแล้วใช่ไหม
หมดโปรโมชั่นแล้วค่ะคุณตอนนี้เราจะมาเข้าสู่แบบว่า
เดี๋ยวเราจะมี ข่าวดีที่เพื่อนๆเรียกร้อง
ข่าวดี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 สำหรับน้องๆนะคะ ที่แบบว่ามีเสียง request กลับมาว่า เมื่อไหร่จะมี ADP ครั้งต่อไปสักที
ซึ่งครั้งนี้ก็บอกเลยว่าเป็น episode 5แล้ว
Fire fire fire
โอ้ น้ำลายลงน้ำลายพระเจ้าน้ำลายลงชาฉัน
อะไรของเธออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะสำหรับงาน
น้ำลายลงชาฉัน
ADP ครั้งนี้นะคะ จะมีการจัดขึ้นภายในวันที่ 31 พฤษภาคมเดือนหน้านั่นเอง
ใช่มีเวลาให้เตรียมตัว1 เดือนเต็มๆเลย
ใช่ ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ศิลปินที่จะเป็นแขกรับเชิญมาในงานนี้ของเรานะคะก็แบบว่าเป็นแบบวงแบบว่าหนุ่มๆที่กำลังฮิตกันอยู่นะตอนนี้นะคะสำหรับวง
หนุ่มใช่ไหม คาสโนวา
Getsunova แบบมีเพลงหลาย ๆ เพลงที่โดนใจน้องๆไปเนาะก็แบบว่าเป็นแบบสาวๆในออดิชั่นก็แบบแอบปลื้มปิ่มกันรวมแบบถึง
ใช่แล้ว
แฟรี่ด้วย <laughs> ก็แอบคลั่งไคล้อยู่นิดนึงเนาะอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับรายละเอียดนะคะของ
ใช่ไหม
ADP ค่ะ ก็เหมือนเดิมไปทำการ ต่อแถวรอลงทะเบียนหน้างานนะคะ วันที่ 31
เราต้องลงทะเบียนออนไลน์ก่อนเซ
ไม่มี
อ๋อมันไม่มีแล้วเหรอโอ้ยเดี๋ยวนี้มันดีจังเลย
ไม่มีไม่มีออนไลน์ มันดีจุงเลยอย่างนี้แหละ ไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์ค่ะเพียงน้องๆนั้นน้องๆไม่ต้องไปแหกขี้ตา
คือ
แบบไปต่อแถวตั้งแต่ตี
<laughs> ไม่ต้องไปต่อแบบพี่หนูมานอนรอตั้งแต่ประมาณ2
5แล้วนะ
ทุ่มของวันที่แล้ว <laughs> เพื่อมาต่อวันนี้ก็แบบโอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นแล้วลูก
ใช่ ไม่ต้องขนาดนั้นแล้วค่ะ ก็คือสะดวกมาแบบ9โมงอะไรอย่างนี้10 โมงก็ยัง่ทันเนาะคือเราจะปิดลงทะเบียนเนี่ยตอนเที่ยง
ใช
12 นาฬิกาตรงเป๊ะใครที่มาห่ลัง
ใช
12 นาฬิกาเราไม่ให้ลงทะเบียนนะคะ
ไม่เราให้ลงเราอาจจะให้ลงทะเบียนได้แต่ว่าจะไม่ได้
ลง
item เนาะ
ใช่ ลงทะเบียนได้แต่ไม่ได้รับ item ถาวรของวงเกสโนวา
ซึ่งพิเศษสุดๆนะในครั้งที่5เนี่ยเรามีทั้งเสื้อถาวร
ใช่
แล้วก็มีที่คาดปากด้วยซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนด้วย
ที่คาดปาก ใช่ แต่ว่าเงื่อนไขของการได้รับเสื้อก็คือเพียงลงทะเบียนมาตั้งแต่เริ่มลงทะเบียนนะคะ มาทันเที่ยงนะคะ แล้วก็พกบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยเนาะ เราจะคัดหน้าตากับบัตรให้ตรงกันนะคะ ถ้าแบบห้ามซ้ำห้ามอะไรด้วยนะคะ ก็ได้รับเสื้อนะคะของวงแกสโนวาภายในเกมไปครอบครองถาวร
ใช่แล้ว
ต่อที่ 2 ของเราที่แจกผ้าคาดอย่างที่คุณวิวีแจ้งเมื่อสักครู่นะคะ ผ้าคาดของเราค่ะรายละเอียดง่ายๆนะคะ เงื่อนไขในการได้รับผ้าคาดตรงนี้นะคะ จะต้องทำการเล่นออดิชั่นทั้ง
เล่นเกมใช
2 เกม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออดิชั่นแล้วก็
Audition และ Audition World
Audition World นะคะ ทั้ง 2 เกมจะต้องมีเลเวล 10 ขึ้นไป
10 ขึ้นไป
มีเลเวล 10 ขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้รับผ้าคาดสุดเก๋นะคะ
ใช่แล้ว
สุดแบบว่าแบบเป็นวงของเกสโนวาโดยตรงเลยนะ ถ้ามีแค่เสื้อไม่พออย่างเงี้ยผ้าคาดที่ใช่เลยโอ้ก็จะแบบว่าน่ารักฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวกันไปคลอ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 
ต้องมีที่คาดปากด้วย แล้วต้องบอกว่าภายในงานเนี่ยเราก็มีการแบบว่าเซอร์ไพรส์นะครับมีการจับ lucky draw ด้วยซึ่งนะสำหรับใครที่ต้องการมางานนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะจ๊ะแล้วก็เพิ่มเติม้ว่าสำหรับใครที่แบบเฮ้ยหนูไม่มีบัตรประชาชนหนูอะไรเงี้ยสามารถใช้
เซอร์ไพรส์ ใช่ ห้ามพลาดนะคะมาเจอกันได ใบขับขี่ห่รือไม่สำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะ
ใบขับขี
ใช้เป็นบัตรที่มันมีหน้าตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วก็มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบัตรบางโรงเรียนมีใช่ปะ
หรือสำหรับใครบางคนแบบลืมเอาบัตรมาวันนี้ลืมพกกระเป๋าตังมาสามารถถ่ายรูปบัตรประชาชนของตัวเองเข้ามาในมือถือแล้วก็ยื่นให้ทีมงานดูได้นะครับ
ใช่ เอาง่ายๆถ้าน้องแบบกลัวพกบัตรแล้วหาย ถ่ายบัตรตัวจริงของตัวเองไว้ที่มือถือด้วยนะ สามารถเอาบัตรนี่ค่ะพี่บัตรหนูยื่นมา
ใช่มาลงทะเบียนได
อย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยเห้มือนไหมคะพี่ บางคนอาจจะไม่เหมือนนะ อย่างเราไปยื่นบอกอ้าวไม่เหมือนเลยอะไรอย่างงี
ไม่เหมือน แบบหนู้ใส่มา10 รอบแล้วค่ะ
ใช่ทำไมตัวจริงปัญญาอ่อนเอาไม่ใช่
<laughs> หนูใส่ หนูไสยศาสตร์มาก
ค่ะ
โอเคสำหรับงาน
ก็
ADP ก็อย่าพลาดกันนะครับผมแล้วก็สัปดาห์นี้อย่างที่บอกเนอะวันจันทร์แล้วก็อากาศแปรปรวนมากช่วงนี้ก็แบบว่าทุกคนอาจจะแบบว่า
ใช่ท้องไส้ปั่นป่วนมากเพราะว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก
อาจจะไม่สบายกันบ้างนี้ก็ไม่ค่อยสบายตากระคำด้วย
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยหรือเปล่า อย่างคุณวิวเนี่ยเห็นไหมเขาทำอาชีพเสริมเยอะ ไหนว่าจะไปขายลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่อะไรขายดิบขายดีฝนตกค่ะน้องๆคะ
เงียบไปเลยนางแม่ค้าส้มตำ
แล้ว <laughs> ก็แบบว่ากลั่นแกล้งแฟรี่มาเยอะ วันนี้ก็ถือโอกาสเอาคืนนะคะ นางไม่สบายอยู่นะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นแฟรี่จะนำกิจกรรมดีๆเด่นๆอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ Audition Monday คลิปนี้ไปก่อนนะ
มันเดย์
บ๊ายบาย
กินชาไหมกินชาไหม
กินเช้าไหม
กินชาไหมกินชาไหมกินชา